สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องมื้อนี้ ไปย่างที่ซื้อของที่เทิงรถเมล์บ่กล้าเว้าดังเนาะ เพราะว่าคนก็บ่ค่อยหลายแต่เราก็เกรงใจเขาเนาะ ไปหาซื้อต้นบักพริกเขาแต่บ่ได้ไปทุกที่ทุกทาง ก็เลยว่า ไปได้อย่างหนึ่งคือ นี่ เป็ดจ้า เป็ดตุ๋น เป็ดตุ๋นมาอยากกินเป็ดตุ๋นพี่น้องเลยไปซื้อเป็ดตุ๋นมา ไปซื้อเป็ดตุ๋นมากับบ้าน จะเอาไปผัดเผ็ดเนาะมันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะพร้อมที่สิกินได้แต่เราก็เอาไปผัดเผ็ดก่อน นี่ล่ะอยู่เทิงรถเมล์จ้ะพี่น้องพ่อใหญ่อั่น ข้าแต่ไปแวะดื่มต่อว่าซั่นกำลังแต่สิ3 โมงเนาะพี่น้องเนาะ3 โมงเราก็ต้องอยากกลับข้อยก็บ่ว่าเลาดอกเพราะว่า ข้อยสิกลับก่อนเลา ก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้านก่อนเลามันประมาณน่ะ ขึ้นรถเมล์ก็ประมาณน่ะ10 นาทีพี่น้อง ก็เลยกลับบ้านก่อนเลา
937 to Brownhills West.
อากาศร้อนพี่น้อง ที่ว่าสิฟ้าวกลับเพราะว่ามื้อนี้ อันเวทอันอากาศพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่า สิมีฝนตก ฝนตกก็จะมีอันหิมะตกเพราะอันมีอันลูกเห็บนะพี่น้องลูกบักเห็บตก แล้วก็สิออกว่าเพิ่นก็ออกข่าวนำว่าสิมีฟ้าร้องนะพี่น้องนี่แหละคือเมืองนอกเนาะก็สิว่าสิมีฟ้าร้องฝนตกฟ้าร้องก็ ออกข่าวเด้ เพราะว่าบ้านเขาบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะ บ้านเขาบ่ค่อยมีเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้คันว่าสิมีฟ้าร้องก็ ออกข่าวนำตื่นเต้น ก็คือบ้านเราเนาะมีตลอดเนาะฟ้าร้องฝนตกยามใดก็ฟ้าร้องแต่อยู่บ้านนี้บ่มีจ้ะแต่มื้อนี้สิมีฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมนำนะเพิ่นก็เลยตื่นเต้นกันเลยแบบบอกประชาชนว่ามื้อนี้สิมีฟ้าร้องเด้อว่าซั่นนั่นแหละ อยู่เทิงรถเมล์พี่น้องนำพี่น้อง นั่งรถเมล์ไปนำกัน นั่นแหละ ก็ไปซื้ออัน
937 to Brownhills
ย่างนะพี่น้องย่างก็บ่ได้หยังดอกคนหลายหลาย บ่ได้ถ่ายนำมันโตเมืองให้เบิ่งดอกคนหลาย นั่นแหละพี่น้อง ไปถ่ายนำโตเมืองก็ลางเทื่อก็ฝรั่งหน้าร้อนเนาะเพิ่นก็แต่งตัวแบบสไตล์เพิ่นน่ะเนาะสไตล์เพิ่นแบบว่า นุ่งแบบสั้นๆน่ะนะ บางคนเพิ่นก็นุ่งแต่กางเกงในย่างเราก็ใส่แต่เสื้อในย่างก็เป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะก็ว่าเพิ่นบ่ได้เนาะ อันธรรมชาติของเขาอะเนาะ เราก็ว่าเกิดเราไปถ่ายย้านมันติดเขามันก็สิมีปัญหาเนาะข้อยเลยบ่กล้าถ่ายพี่น้องแต่ก็เลยว่าขากลับก็เลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ พี่น้องเบิ่งข้างทางจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องหน้าร้อนเนาะสิเป็นประมาณนี้เนาะ
Next stop,
นี่คือหน้าร้อนเนาะ ไป ไปเบิ่งนำกันยามลงรถเมล์ ลงรถแล้วพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้คือลืมบ่ได้คือเป็ดนี่แหละพี่น้องเป็ดอยากกิน ไปย่างเข้าบ้าน แดดฮ้อนๆนะ มื้อนี้เขาเตือนว่า สิมีฝนตกฟ้าฮ้องสิมีอันฟ้าเหลี่ยมเนาะ เพิ่นก็เลยตื่นเต้นกันเพราะว่าอยู่นี่เมืองนี้บ่มีฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องเนาะ ตกก็ตกเลยสินะ มื้อนี้เพิ่นว่า วันนี้นะ จะมี ฟ้าร้องฟ้าแลบว่าซั่นเพิ่นเตือนน่ะนะ <laughs> อยู่บ้านเพิ่นเด้ คันว่าบ้านเฮานี่เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะเขาก็ โอเค เตือนก็เตือน ตื่นเต้นไปนำเขา <laughs> ตื่นเต้นไปนำเขา กะย่างกลับบ้านพี่น้อง ก็ไปได้อันนั้นนำพี่น้องได้ผักชีใบเลื่อยเนาะ ได้ผักชีใบเลื่อยบ้าน ตั้ง3 ปอนด์วันนี้แม่ประมาณ 4-5 ต้นเนี่ยมั้ง3 ปอนด์ประมาณ130 บาท พี่น้องในบ้านนั้นแค่เนาะบ้านแค่พี่น้องนี่แค่ เขาเลี้ยงคนเฒ่าเนาะ สองสามหลังติดกันเลยพี่น้องคนมีตังค์เขาซื้อไว้เป็นนั้นแค่ เพราะว่าเขา กันจังสี่นะพี่น้องแพงแพงมากเลยนะเพราะว่า มันเป็นส่งเอกชนนะ มันเป็นบ่แม่นของหลวงนะ เดือนหนึ่งก็ประมาณพี่น้องก็จะบอกไปก่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 ปอนด์นะเกือบ100,000นะพี่น้องนะต่อเดือนนะ หรืออาจจะเป็นหลายกว่านั้นนะ หรืออาจจะเป็น2,000กว่าปอนด์ก็ประมาณ100,000กว่าบาทพี่น้องต่อเดือนนะเขาเซาอยู่เด้ คนเฒ่านะ คนเฒ่าก็เซาอยู่เป็นอย่างคนเฒ่าอังกฤษเป็นอย่างว่าย้ำเฒ่าเป็นแห่งงกเงินห่วงเงินเพราะว่าเพิ่นต้องดูแลเจ้าของเอง เพิ่นต้องดูแลเจ้าของเองเพราะว่า ลูกเต้ามันก็ไม่ได้สนใจเด้ ลูกเต้าก็ไม่สนใจปานนั้น เธอก็ต้องไปอยู่แค่ ฉันบ่มีเวลาดูแลเธอ ฉันบ่มีเวลาดูแลเธอจะต้องทำงานนะพี่น้องสิเป็นสันนะ ฉันบ่มีเวลาจะมานั่งดูแลเธอจะต้องทำงาน เกือบจะทุกคนนะพี่น้อง แต่พ่อใหญ่ข่อยนะผัวข่อยลั่นลูก เราดูแลแม่เรา เดี๋ยวเศร้าก่อน เราดูแลแม่เราจนเราตายแล้วเพราะว่า ให้แม่ขึ้นมาอยู่บ้านน้ำ ให้แม่ขึ้นมาอยู่บ้านน้ำจนเราตายเพิ่นละเพราะว่า กันว่าดูแลแม่กันรัฐบาลเพิ่นให้เงินเดือนเด้ เพิ่นก็ให้เงินเดือนลูกน้ำ เกิดว่าอันดูแลแม่นะ แต่มันก็บ่หลายลางคนก็บ่อยากเลี้ยงเนาะเขา ขี้คร้านเลี้ยงนะ เขาก็บ่เลี้ยงเขาก็เอาไปไว้เฮียนแค่ ก็เอาเงินที่เรามีนั่นแหละเงินที่ดูแลบ้านเรานั่นแหละ เงินบ้านเราน่ะเขาก็สิหักเอา ผู้ใดแห่งรวยเพิ่นแห่งคิดแพงนะอยู่เมืองนี่ ค่ะผู้ใดจนเขาก็ ให้ไปอยู่บ้านหลวงนะ บ้านหลวงก็จังซั่นแหละพี่น้องบ่ว่าแต่หลวงใดคือกันเขาก็บ่ได้ดูแล ดีมากมายส่ำเอกชน คือจังเขาก็เข้าโรงพยาบาลน่ะเนาะ โรงพยาบาลกับว่าโรงพยาบาลเอกชนก็ดีนำ อันดีแล้วก็ดูแลดีจังซี่นะ ก็บ่แตกต่างกันกันว่าบ้านโรงพยาบาลหลวงก็ท่าคิวโดนโดนโดน นะจังซี่นะ อยู่บ้านนี่ก็จะเป็นคือกันล่ะ อยู่ไสก็คือกันนะพี่น้องเนาะ มีเงินก็ว่าดี อย่าคิดว่าบ่มีอัน เงินบ่แม่นเรื่องสำคัญสำคัญนะ เงินก็เป็นเรื่องสำคัญ ของมนุษย์เฮา เดี๋ยวก็เปลี่ยนอันนี้ก่อนพี่น้อง เปลี่ยนขางก่อน กระเป๋า อย่าคิดว่าเงินบ่แม่นเรื่องสำคัญสำคัญจ้ะ ก็บ่มีเงินกะลำบากกันมีเงินกะ สบายทุกอย่าง คนดูแลจ้างคนดูแลนะ นี่แหละ ใครก็บอกพี่น้องไปทัวเนาะ ก็หันมาใส่เรื่องของเฮาไปนี่ หันมาใส่เรื่องของเฮาว่า นี่แหละ ไปซื้อของไปซื้อของไปซื้อ หาซื้อต้นบักพริกบักพายพี่น้องบ่มีดอก มันสายเปิ้นไปแล้ว ก็ดูแลต้นบักพริกนั่นเอาต้นบักพริกที่เหลือเนี่ยแหละเพราะว่า ต้นบักพริกที่เหลือที่บ้าน เมื่อเช้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย สังมีแนวมาหยาดกินเถอะเนาะ แนวมาหยาดกินหันจักกินหยังข่อยไปขีดแมลงนั่นแหละข่อยไปขีดแมงมาแล้วว่า อย่ามาหยาดกินข่อยหลายเถิดวะนะ ข่อยยังมีหน่อย ข่อยไปฉีดยาป้องกันแมงอยู่มื้อเช้านี่ ข่อยบ่กล้าหดน้ำ พ่อใหญ่โทรมา ไป พ่อใหญ่ก็โทรมาเนาะโอ้ย ไปพี่น้องย่างไปนำกัน ใกล้ฮอดบ้านแล้วข่อยมาก่อนแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งข้างทางว่าเป็นจังไดเนาะ นี่แหละ summer เพิ่นพี่น้อง summer มาแล้วจ้า ข่อยก็ไปเบิ่ง ปลูกผักสวนครัวข่อยตามเคย นี่แหละอากาศหนาวนี่เป็นสิพี่น้องนั่นแหละ พี่น้องได้เห็นนำกัน ข่อยก็อยากอัน ถ่ายอยู่พี่น้องอยู่ในน้ำเมืองอะนะน้ำเมืองเบอร์บิงแฮมบางหันเนาะอยากถ่ายอยู่แต่ว่าถ่ายบ่ได้ว่าคนมันหลายโพด คนมันหลายแล้วอันตรายสำหรับการที่เฮาไปถ่ายเขาเพราะว่าฝรั่งเขาก็ ย่างแบบใส่เสื้อผ้า บ่มิดชิดน่ะนะก็อันตราย Thank you เป็นหน่อยขี่จักรยาน
Flashes on.
Pardon?
Your flash is on.
Yeah, I check the video. Thank you. เดี๋ยวหน่อยฝรั่งบอกว่าเธอ โทรศัพท์เธอไฟมันขึ้น พี่น้องเบิ่ง ทางพุ่นงามงาม ทางพุ่นงามงามพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วพี่น้องลมเริ่มมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องย่างฟ้าวเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกฟ้าฮ้องก็ยังเข้าบ้านนะเขาก็จะเตือนแล้ว เดี๋ยวฝนตกฟ้าฮ้องพี่น้องเบิ่ง พุ่นงามงาม ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พี่น้องเห็นบ่ สวยดีเนาะ งามคัก คันลงไปตะพุ่นก็ได้บ้านข่อยนะ แต่ข่อยก็สิเลี้ยวมานี่ ข่อยสิเลี้ยวไปนั่งนี่ ข่อยสิเลี้ยวต้องพี่บ้านข่อย ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮียนจ้ะ ฮอดเฮียนแล้วจ้ะพี่น้องมาฮอดหม่องคิงหัวข่อยนี่ล่ะ ดอกกุหลาบน้อยงามงาม ข่อยบ่สะออนหยังก็สะออนแต่ดอกไม้อยู่ไสก็ได้ ฮอด อันนี้กุหลาบพวงพี่น้องกุหลาบพวง ข่อยสะออนแต่ดอกไม้ได้อยู่ไส เมืองนี้ ดอกไม้ประจำชาติของอังกฤษเนาะคือดอกกุหลาบจ้ะ ดอกไม้ประจำชาติ เนาะ เขาก็ไม่ย่างฮอดมื้อนี้ก็ <laughs> อันนั้นดอกลาเวนเดอร์พี่น้องอันนี้คือดอกลาเวนเดอร์กำลังขึ้นเนาะใครบ่เคยเห็นดอกลาเวนเดอร์ก็ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกลาเวนเดอร์ นี่บ้านตรงข้ามกันก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆก็มาลักถ่ายของเพิ่น ดอกลาเวนเดอร์พี่น้องนี่นี่นี่ มาท่านบานนะ เดี๋ยวมันก็สิบานหลาย ดอกลาเวนเดอร์จ้ะ ไป ฮอดเฮียนแล้วจ้านี่เฮียนข่อย ฮอดเฮียนแล้วไป เข้าบ้านก่อนโอ้ยยัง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 ให้พี่น้องได้เบิ่งดอกไม้ข้างบ้าน มันขึ้นเองพี่น้องนี่ สอนแต่ดอกไม้ละข่อย สอนแต่ดอกไม้ เข้าบ้านก่อนฝนเริ่มมาแล้ว มาฮอดเฮียนแล้วพี่น้องให้ข่อยสิให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้พี่น้องนี่ นี่ที่ข่อยซื้อมาว่างั้นนะ ผักชีใบเลื่อยจ้ะนี่ ผักชีใบเลื่อยพี่น้อง3 ปอนด์ 3 ปอนด์ก็ประมาณ100 กว่าบาท100 กว่าบาท100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยบ่จักต้นหนึ่งอันนี้กะเพราพ่อใหญ่ซื้อมาเมื่อวานกะเพราฝรั่งจ้านี่กะเพราฝรั่งซื้อมาเป็นกองอันบล็อกเลยนี่เอาไปปลูกก็จะเอาไปปลูกนี่พี่น้องกะเพราฝรั่งจ้า นี่ กะเพราฝรั่ง อันนี้อีหยังเนาะเพิ่นนี่ ที่สำคัญอันนี้ข่อย อันพี่ไม้เราซื้ออันนั้นมาเราซื้อเป็นต้นผักชีใบเลื่อยมาน่ะพี่น้องเขาก็เลยตัดเอาอันต้นมันน่ะก็ตัดเอาก้านมันน่ะนะเสียบน้ำพี่น้องนี่นี่รากออกขึ้นแล้วเด้นี่ รากขึ้นแล้วนี่พี่น้องนี่รากมันขึ้นแล้วนี่นี่นี่ รากมันขึ้นแล้วก็จะเอาไปปลูกได้เพราะว่า เฮาบ่ได้เพาะเม็ดมันน่ะเนาะเอารากอันเอาต้นมันน่ะนะตัดเอาใบมันกินแล้วเอาแต่อัน กอมันน่ะต้นก้นๆมันน่ะนะมาแช่น้ำ แล้วมันก็ขึ้นแล้วพี่น้องอันนี้ก็ละอันนี้ก็แม่นน้ำนี่ตอนนี้ก็แม่นน้ำอันนี้ออกดอกออกใบขึ้นหลายเลยพี่น้องบ่นี่ออกใบขึ้นหลายแล้ว อาทิตย์หน้าก็สิปลูกแล้วแล้วก็ โหระพาจ้ะพี่น้องนี่โหระพาคือกัน นี่ โหระพาคือกัน เด็ดเอาใบมันกินแล้วก็เอาอัน ต้นมันมา แช่น้ำพี่น้องบ่รากมันออกหลายแล้วนี่ รากออกหลายแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกเนาะ ออกหลายพอปลูกเลยเด้นี่ออกหลายปานนั้นแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะไปปลูกแล้วนี่ รากออกหลายแล้วแล้วก็ต้นผักอัน นั่นน้ำ ต้นผักอัน ผักแพ้วนะพี่น้องผักแพ้ว ผักแพ้วก็รากออกแล้ว พอปลูกเลยเด้นี่ นี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า นี่แหละวิธีอันอยู่เมืองนี้เนาะกันเฮาอัน บ่อน ได้ปลูกเป็นเม็ดมันน่ะเนาะเพาะเป็นเม็ดมันน่ะก็หาแบบนี้มาปลูกเอา เนาะ อันนี้ก็จังซี่แหละพี่น้องนี่ก็จะตัดเอาแต่หม่องขวนมันน่ะนะหม่องก้นๆมันน่ะนะแช่น้ำแล้วก็ มันรากออกเอาไปปลูกต่อนะ อันนี้ก็จะเอามากินพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยจ้ะเนาะ ถ้ายันฝนตกพี่น้องก็ยันฝนตกเนาะมันนี่เพิ่นเตือนว่าฝนที่ตกเนาะ ก็เลยฟ้าวเข้าบ้าน นะพี่น้องจังใดกะ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่ อยู่ในครัวพี่น้องหกหก ครัวคนอยู่เนาะก็จะหกขึ้นมานะก็บ่แม่นคันว่าเฮียนห่างก็บ่เมียนก็บ่หกกันเนาะ นั่นแหละพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้อง โอเคจ้าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ